โอ้ ปิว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 ลมแรง สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะ ถึงเวลาแล้วนะครับเราจะย้ายศาลาธิดาเศรษฐีนะครับ หลังจากที่อยู่ริมสวนฝั่งทิศตะวันออกนะฮะไปไว้ที่นู่นนะ ลานรำนะฮะฝั่งทิศตะวันตกนะครับ โดยมีชาวบ้านสรศรีมาร่วมด้วย
เชือกของลุงก็มีอีกนะอยู่ มาเร็วมามัดเร็ว
เซียนมัดเชือก
มือมัด
นายช่างนะนายช่าง
มัดจะอยู่ก็พอแล้ว สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าไปไหนนี่ สอดไส้ด้วยนะ
ฮะ
ไปดูเลยบ่
ไม่ใช่หลัง สอดไส้แค่หลัง
พ่อสอดก็ได้สอดล็อก ก็ต้องมัดดอก
สอดวางบ่
ไว้บอกพยายามมันเลื่อนบ่
บ่เลื่อนดอกเขายกป้องกัน
เอาบ่เลื่อน
ลองบ่เลื่อนบ่เลื่อน
เขาบอกว่าให้ไป
บ่เลื่อนบ่เลื่อน เอาไปทางไหนครับนี่
โน่นครับ ทะลุสวนไป
ลัดไปนี่เลยบ่
นี่ไว้ตรงลานปูนตรงนี้เนี่ยครับขอบเนี้ย
ถ้ารัดมันจะเกาะต้นไม้มันจะหัก
มันหักแล้วมันไปบ่ได้
เพราะเป็นไม้พุ่มไง อ้อมไปแล้ว
อ้อมทยอยไปเหรอ
ครับ
ลองดูเข้าไปประจำน้ำคุณน้ำหนักบ่ได้ดิ
ไอ้มืดไปไหนมามืดนะตามมืดเองวางกล้องไว้ก่อนที่จะ
ไปตามมืดหน่อย
ไปตามไอ้มืด มีเบอร์โทรศัพท์ตามไอ้มืดเลยคุณวางพอเพื่อนเพราะ
โป๊ะโป๊ะ โป๊ะแล้วยกศาลา
คนนุ่มเลยขึ้นขี่กากเลยวะ มันหนักอยู่แล้ว
คือตอนที่เขามาส่งนะเขาเอาคนมาแค่4 คน
เขามืออาชีพเนาะ
แต่เวลาพวกเรายกยิงอ่ะยกย้ายเนี่ยพวกเรา กว่าคน ขอกำลังผู้ใหญ่ไปเหลือประมาณ15 คน 15ก็พอดีแหละบวกเราด้วย
พ่อบอกว่า10 คนเนาะ เห็นมี8 คน
แต่ดูแล้วมันคือเหมือนหนักแต่ว่ายกขึ้นแล้วก็ไม่หนัก
แม่
เอานี่ออกก่อน
เห็นเขาลงลงคนเดียวเลยแบบโอ้โห
เขายิงแล้ว
ไปเอาสว่าง เดี๋ยวได้แป๊บนึง
เขายิงลงแล้วเขายิงลงแล้วเอาลองไหมดู
โอ้ยหามสี่คนโลด
เออหามสี่คน
โอ้ย
เกินว่างันอ่ะมันเลยขึ้น
โอ้ย
โอ้โห
มันขึ้นเลยนะแต่ว่า
บ่ข้าง
มันจะขึ้น
ข้างละสองเนาะลองมันลุก สี่คนมันลุก
อย่าห้าวเด้อว่าข้าวเด็กเกือบกูเด้
เบิ่งแหน่อ่านเบิ่งแหน่ ศาลาธิดาเศรษฐี เอายกห้ายก
ยกได้เป็นเศรษฐี
ปฏิวัติ
ขึ้นเลยล่ะ
โอ้ ขึ้นอยู่ย่างบ่ได้
คือแรงดีแหละ
ย่างบ่ได้
โอ้ยมันบ่หลุด
เอาใช้เครื่องนี้ได้บ่
บ่สอดทั้งใต้บ่
ที่รู้ไปเคยถึงไหม
มันคือนั่นคือเขาว่างโลกนะเขาคอยกระดึบกระดึบไปแล้วคือว่าง ดึงขึ้นแล้วนี่นะมันแพ้เอวโพด แม่แล้วกันว่างโพดมาแล้ว
แต่ว่ายาแต่ พวกนี้กำลังยัง ต้องแม่ใบเดียว
ใกล้จะมีแต่แม่มัดจอง
แม่ก็ได้บ่ใส่บายไปบ่
ได้คันบ้าบ้า
ค่อยขยับไปเลยหน่อยนะเพราะว่าเอาผูกเสีย
เอาเสีย
ใช้บ้านนะเดียวก็ได้เอาคาง
โจ้โจ้โบราณเลยพูดโบราณพอดีเลย
อ๋อแต่ว่า
เอาเสียไป เอาใส่มาดิ
จังหวะเขานั่งนี่นะ
เอา
จังหวะเขายัง
เวลาเขามือเขาก็ปรุงรุ่งนะ
โอเคโอเค
เอาไปบ้าน
มันจะไม่รูดบ่
ไปกล้องก่อนเพราะเดี๋ยวเหล็กจะโดน ตอนนี้กำลังหาวิธีการนะคุณผู้ชมว่าจะทำยังไงนะให้ยกได้ไปโดยที่ ช่วยทุ่นแรงมันต้องมีวิธีการ
นำมาใส่เพราะว่าเราต้องยกนะคะ
ถ้าอย่างเงี้ยเราขึ้นมาเนี่ย
บ้าอยู่แล้ว บ้าแม่ง
ผู้ชายก็2 4 6 8 10 11ของเราเดี๋ยวมาอีก
วัด
11แล้วนะคะต้องใช้พลังเยอะนะคะ
ช่วยผู้มีคนใหม่
เด็กเอาบันไดไป
ก็ไม่ได้เอาแก้วดำไปแล้ว ลืมบอก
เดี๋ยวเว้ากันเมื่อวัน เอาลองเพิ่มลองเพิ่ม หลายหัวดีกว่าหัวเดียว ส่วนที่ตรงนี้ เรามีดมาในพวกคัตเตอร์จะได้บ้านอยู่ร้าน เสือไปเอาเชือกอยู่ที่ท้ายรถมาเลยไป
มัดจะน้อยก็ว่าขาดเขาก็ได้เขา
เออ นี่ว่าแล้วเราก็เศร้ากันแต่เด็กขาดเราก็เศร้าว่ะ
โอ้เป็นแต่คิ้วยังวะ เป็นจังยังวะ จักสมรถจักแบบมัน รอดไปรอดมาแล้วจังเลย
กูซ้ำเนื้อตีกัน
ผมไปเขาเพิ่ง
เอาไปไหน
ย่านผม
เอาไปคุณแล้ว
ไปแทนเต็นท์ไง
ไปหยอกกันตัด
เราจะทำการย้ายแล้วนะคะ ทีมงานบ้านสรศรีผู้ใหญ่ทั้งทีม
ไปมัดช่วยเราเนี่ย
สตรีมายกช่วยกันนะ มาสู้มัน
ยกไม่ไหวแล้วค่ะ
เดี๋ยวใส่มาอยู่
เราจะได้แต่ละหลังนะคะ FC ต้องใช้เวลาอยู่เนอะพี่น้องดู นะคะ
เอาฝากตัวลูกแก้วมาไป เอาคนกำลังเขา
โอ้รถกระบะคนจอดอยู่ศาลาโอ้โห
ต้องหยุดดันแก่มาเบรก เลยสวน
บอกแล้ว บอกแล้วว่าเดี๋ยวออกมา
เจ้าเราต้องมาแต่
เอาไปเมื่อเลย
เองบอกก่อน ตื่นแล้วบ่มีน้อยตื่น
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
มัดไหม
โอ้มันสามอยู่นี่อยู่นี่
ได้มีเหตุผล
มันก็รู้
เอารูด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 อะไร
ตู้ลงเลย
ได้มัดแล้วนะของมัน
มาเป็น อันนั้นเลย
เอาไม่
ก็เล็กกัน
ทำไม
โอ้ยบ่ว่าแล้วเจ้าเป็นคนนั้น
โอ้ก็กินได้แห้งนู้นแล้วหูถูก
เอามาแม่แบบอันนั้น
ตั้มมาอยู่ข้างหน้าเหรอ
กดแล้วแม่
ตายแล้ว หมดฝรั่งเขาเหนียวแล้วบัด
เอาคนยางเนาะกดแล้วบ่ ถามว่าได้ทายอยู่ กดมาถูก
ต้องย่างแบบเลยย่างเหยียบตีนกันเลย
กดกระบ่ถูก
ใบคมกำลัง
บ้านก็มา
น่ายกมานำน้องให้แกไปเทียนลอกเลย
ฮะใส่น้ำ
กำลัง
ใบคมกำลัง
มัด
บ่ยิมมันยำนะ
เสือสีน้ำพวกเราเลยว่ะ
ฮะ อันนี้ดิต้นมันนี่ดิ
ต้นฝรั่ง ต้นบกคมวันนี่มัน
อันนี้ดิเขาผมน่ะเด็ดมาไหมเนาะ ผมว่าอีโพมันหนักนะ
เอาพี่ มาด้านหน้าครับมาด้านหน้า
ไปแล้วเหรอ
เอาหนึ่งสอง
ไปแล้วพี่น้องวินาทียก โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดต้นไม้ติดต้นไม้
โอ้
เล็กจนแอน
ได้ไหนดี
มาได้คือว่าคอเลยเขาต้องอีโพแม่
มาซอยหลัง
อ้าวกูแล้วร้านกูเดียวยังวะ
จะพ่อแล้ว ตามตามไปสองคน
ครับ
โอ้ยจะมาจากการ
เอาไอ้ ยกกระถางนั่นออกกันบ่
เออมันจะได้ง่ายๆนะ
แล้ว
เขาเลย
ลุงที่เอาสลีมาแก้เนาะ สลีลากรถสีไหม ยกขึ้นแล้วก็ถอย
วิธีการยกนะคะ การยกจะไปยังไงนะคะ ลุ้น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 กันนะคะ
ที่ออกไปไป
แม่นแล้วกู
ย่านข้างเรืออีกโอ้ย
มันความสูงบ่ได้กันมันบ่เยอะกันบ่ ยืนก็บ่ได้
ไปรอนู้นเลย ไปรอที่ศาลาเลยปะ จัดไอ้นั่นด้วยมะพร้าว ไอ้นี่ไอ้กี่เรื่องอ่ะ ฮะ ตองมาแล้ว
ตรงนี้สามตรงนี้สาม
นี่ไง ตองไปไหนจัดมะพร้าวรอแม่เลยเก้าลูก
เอาคือน้ำเสด็จใช่ป่ะ
มาแล้ว
ไปต้นไม้เขาดอก ว่างก่อนวางก่อน มันติดมันต้องเอามาพี่ ประมาณนี้เหรอ ไม่มันจะ มียางอ่อนต้นนี้ไงมันจะคว่ำเลยอ่ะ เอามาทางนี้
เอาใส่เอาใส่นะเอาลง
คนหนึ่งสูงคนหนึ่งต่ำเนี่ย สูงต่ำแล้ว มันหอดได้อยู่
อย่าไปนี่เลย มันติดเลยมันติดเพราะว่าหลังใต้ มันไปได้เยอะแต่มันรอดได้เยอะนั่น ครับผม อ้อมซ้าย
มาเลยมาเลย
เอามาเลย
เลย
มาเข้าไป ไปเลยทางนี้นะ เฮ้ย บอกว่าเอา ตัวนี้ที่นั่งว่าแต่เขานั่งเล่นเต้นยังว่า เต้นลม เอาเลย
เอา
มานี่ก่อนแล้วเอาไปนะมันติดเวลาออกมันออกเข้าเหนียว เห็นแล้วมาแล้ว ไปบอลมายกก่อนอย่าเพิ่งทำลำอย่าเพิ่งลำ
เดี๋ยว ช่างบอกอย่าเพิ่งรับ
ช่วยกันเอาน้ำเปล่ามาให้เขาหน่อยไป
น้ำเปล่า
น้ำในตู้เราไป
เอาน้ำไปแล้วน่ะลุงน้ำน่ะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
บอกลุงว่าง ลงมาแล้วบอก
น้ำเปล่ามา10 กว่าขวดเอามาเลย
บอกจะลงมาแล้วบอก มาซอยเดียว ปิดไว้ก่อนมืด ปิดไว้จะพูด ก็จะเราไปเยอะอันนี้ก่อน ไม่เอาจัง เราก็อยากจะลา
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
ต่อไปก็
พอดูว่าผมแข็งแรงคนเดียวเนี่ย
ศาลาที่สองนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มีผู้ใหญ่ยังไม่แข็งแรงคนเดียว ครับ
ตายละมันก็หนักไปแห้งแล้ว ยังมากองใส่บ้ายังกองอยู่นี่นะบ้ามัน
เอามือหรอวะเอามือยกกันหรอ ก็ไปร้อยเอาก้อนหินยก
คนเตี้ยครับคนจำเนี่ยคน รับ
มาคือโรงเรียนเฮาเด้
รับเมาผมไว้ยังเมาอยู่
ประจำที่
เมาผมใช้นี่มันไม่ได้หาเหี้ยมึงดีนะหนูเขาเนี่ย
พอย้ายปุ๊บทิวทัศน์ก็จะสวยขึ้น ตรงนี้โล่งเลยนะตรงเนี้ยจะโล่งเลย
เอาเติมพลังเอาเด้อครับเด้อ
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ผมไปกันมาจาก150 แรงก่อน
สวยมากเลยนะเนี่ยดูไปสวยเลย นะ
150แดงใจเกินร้อย
รถที่ส่งรถได้ทางนี้ล่ะ
ใจเกินร้อย 150
ใจเกินร้อยนะคะ
คือผู้ยากสุดมั้ง
โอ้แห้งเลยนะครับก็เดี๋ยวดึงนี้ลงไปเนี่ย
คนเตี้ยอยู่บ่
เพิ่มเท่าโตได้กำลังนะ
อันแห้งอยู่แต่ ขาผมก็เป็น
เอาเลยช่วยทุกท่านเลยครับช่วยกันมามามา
ขาก็เป็นทันๆนึงที่ไม่เข้ามาเลยพูดอ่ะ
มามา
แผนกถือค่ะ
แม่มา
อันนี้แผนกถือค่ะ
เอาใจช่วยค่ะเอาใจ
เอาใจช่วยนะคะ
แม่ผมขึ้นงามปะนี่
นี่ค่ะ
แม่เข้าบ่
อันเดียวแล้วละอันเดียวแล้วละ
พี่เจ้าอยู่พูดอะคนอยู่นะ
มาดูมาดู อ่าน ทำพี่ได้ให้มันเกินกันได้มา
รวมพลังรวมทีมนะพี่น้อง เอ้า โอ้โห ดูนะ FC จับตามองดูดีๆนะคะทุกคน
ฟัง
พร้อมยัง
คนนึงหายแน่
ปากแป๊ะลีกแล้วปากแป๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เตรียมเตรียมเตรียม
เดี๋ยว
เอาไปหนึ่งสอง
โอ้มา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  มา
อย่าเมาอย่าเมาอย่าเมา
ต้นไม้บ่มีน้ำ
อย่าเมากองใส่ยกขึ้นนี่นี่
อันนี้มีหนามนะคะ ต้นนี้มีหนามนะคะ
ต้นไหนมีหนาม
ต้นนี้มีหนามนะคะ
ผมยิ่งชอบ
ผู้ใหญ่บ้านกองใครบ้าน
กอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมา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 
อุ้ยลมระเนระนาดหมดเลยนะคะ นี่ น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักกันทุกคน
ไปเดียวเดียว
เบื้องหลังนะเบื้องหลัง
ไป ซอยกันซอยกันกูเมื่อยออกไปก่อน
ผู้ใหญ่ปานบ่เขาท่า
ครับพักกำลัง
เดี๋ยว
เอาวัดดู
เดี๋ยวมัดผม
เอา
หนึ่งสอง
วันดู
มาแล้วมาแล้วนะทุกคน
ตรงไหนครับตรงไหน
โอ้โห
มาหมุนมาเลยหมุนมาเลย
ตรงมาตรงมา
หมุนมาหมุนมาจับกล้อง
เออ
เอาวันก่อนดิก่อนดิก่อน
หมุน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  หมุน
บอกว่าจะบ้าหมุนจะบ้าหมุนลงลงเอาลงก่อน
เอาลงก่อนลงก่อน
เบาเบาเบา
โอ้โหนะ
ใส่ละหมุนหมุนจะของทางไหน
สุดซึ้งใจมากเลยนะฮะทุกคนดูนะ
ตัวนี้มันเปิดสองข้างเอาทางไหนก็ได้
เอา
พี่ทางขึ้นนะ
หมุนเหมือนเดิมครับ
เอาละนี่ตรง
เอาใส่แขนมาดิเนาะไม่ต้องใส่บ่าเนาะมาดิเนาะ พอมันขึ้นทางล้านปูนแล้วครับมา
ดูปลายิ้มเลย
เอาใส่แขน เอาไว้นี่เอาข้างหน้าพี่ บันได
เอาทางนั้นหมุนทางฝุ่น
เอาหมุนเด้อเอามา
ทางนี้จึ้ง
มาพี่มองมากพี่เลยพี่
เดี๋ยวมาก่อนมาก่อน
โอ้โห
มาไปแล้วมาไปแล้ว
เอ้โอ้
เดี๋ยว
เฮลั่นเลย
พี่น้องมา
มา
เอา
โอ้สวยมากเลยอะสวยมากเลย
พอ
พอตั้งแล้วสวยจริงๆโอ้สวยมาก
อย่างนี้มันมีประโยชน์เนาะ
ทุกคนมาก็ได้นั่งเลยนะพี่น้องดู
FC ก็ได้นั่งชมลำเลยเนาะ
โอ้โหสวยมากเลยเนาะ
แก้
เออ
ไปเติมน้ำครับเติมพลัง
นี่ค่ะ
เอาพักเติมพลัง
ที่สองมาแล้วนะคะ โอ้วิวดูค่ะ
จะล้างเงินมาไหม
มาหมดเลยค่ะมาหมดเลย ศาลาเรือนทองถูกแล้วไว้ที่สวนน่ะถูกแล้ว เออมุมนี้สวย
ตอนแรก
ตั้งมุมนี้สวยนะเว
สอน
ลาแบบอยู่ต่อรำก็เนี่ยค่ะ
ง่าย
FC
ไปสอนอยู่
อยู่แต่หน้าองค์ปู่เนาะแล้วก็ได้มีโอกาสนั่งFC
สี
ก็ได้นั่งดูรำนะ
FC มา
แรงมีหมอลำอยู่ว่ามือแรง
พักเลย
มี เพื่อนเอา
จับมือกับหมอลำเลย
เดี๋ยว เพื่อนเขามาแรงเนี่ย
สุดยอดเลย
ตาแทนดิ
เจ้าของก็มาก่อน
แน่นอนเลยว่ะ
ทีมงานสุดยอดเลยนะเนี่ย
พอดีทางงาน
โอ้โห
จิ้มมาแล้ว
เอาโอ้โหแกล้งเราซะแล้วพี่น้องโดนแล้วโดนกันทุกคนเลยพี่น้องโดน <laughs> สวยเลยสวยมาก
มีคนจะอยู่ที่
อ่ะต่อไปก็เป็นศาลาหลังที่3นะคะ หลังที่3นี่นะคะ ก็พัก เติมพลังน้ำนะคะ นี่นะคะ FC เนาะนะคะ เดี๋ยวรอก่อนเราเก็บช็อตนะ
นะครับผมเนาะ
เอามาแล้วพี่น้อง
1 2 3
สอง 3 เออ
ได้คนมาแทนนะ
เออ
โอ้ยธรรมดานะคือเด้เสื้อแดงนะ
แดงไหนล่ะ แดงเด้อ สามแดง
ไปมาบอลนี่ยกเอา
เดี๋ยว
ไปมาบอล
เอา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 
ปล่อยไปนิดนึง
เอาเร็วเร็วเร็ว
น้ำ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 โอ้ย
เร็ว
ไกลแล้วไกลแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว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 
ระวังหลุมระวังหลุมเอาวางก่อนบอก
เอาวางก่อน
เออ โอ้ สวยมากสวยมากมุมสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะสำเร็จแล้วนะคะพี่น้อง สำเร็จแล้ว
อย่าเพิ่งพักมันยังแห้งมันจะหนีเลย เอามาแล้วรถเอา
รอหันรอหัน
ไม่เหลือ
รอหันมุมรอหันมุม
เอาเลย
โอ้ โหสวยมากเลยนะ FC ทิวทัศน์สวยมาก
ถอยหลังมาครับถอยหลังมา
ถอยหลังมาป่ะนี่
ไปมือ
สำเร็จ
เอ้ เสือ นะคะโอ้ สำเร็จแล้วเสือแลบลิ้นเลย
พอมาเรียงอยู่ตรงนี้ก็จะสวยงาม
แหมพี่เสือได้มาถ่ายเช็ดตรงนี้มุมดี
นี่คือศาลาที่พี่เสือดูแลอยู่ ไปดูมุมฝั่ง โน้นนะฮะ เป็นยังไง นี่คุณผู้ชมนะสวยงามมากเลย
เรื่องกระถืองูบังบอกโอ้ยกระถือมองครับ โอ้ยสั้นนี่ โน่น
โอ้สวย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับสวัสดีครับ